สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็ดนักล่าขึ้นมานั่งที่ห้างยิงปลาชะโดที่เป็ดนักล่าสร้างเอาไว้ เป็นห้างที่มีความสูงของ ตัวห้างที่ 14 เมตรนะครับ เป็ดนักล่าจะ ให้ชื่อหรือว่าเรียก ห้างของเป็ดนักล่าแต่ละห้างแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเป็ดนักล่าทำห้างไว้หลายตัว เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เป็ดนักล่าสร้างห้างขึ้นใหม่อีกห้างหนึ่งนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ตั้งชื่อ มีความสูงประมาณสัก 11 เมตร จากระดับน้ำ เป็นห้าง ที่มีความแข็งแรงมาก แต่ก็ ยังมีความสูงไม่มากเท่าไหร่ นานเป็นเดือนนะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้น ที่เป็ดนักล่า ไม่ได้ยิงปลาชะโดให้สมาชิกดูกันเลยนะครับ วันนี้ ลงมานั่งที่ ห้างสูง 14 เมตร คาดหวังว่า น่าจะเจอปลาชะโดนะครับ วันนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านั้น พี่ชายที่ ทำกับดักวางลอบ ไว้ที่ ซุ้มกอหญ้าของเป็ดนักล่าเล่าให้ฟังว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีชะโด เข้ารอบ พี่ชาย มากถึง3ตัวนะครับ พี่ชายใส่รอบประมาณ100หลัง มีชะโดเข้า3ตัว ตัวไซส์ประมาณ 3-4 โลแต่ว่าตัวที่ใหญ่ที่สุด ไซส์5 โล เป็ดนักล่าก็ ลงมานั่งที่ห้างสูง 14 เมตรในวันนี้ คาดหวัง เป็นอย่างยิ่งว่า จะมีโอกาส ทำแต้มปลาชะโดให้สมาชิกเพื่อนๆได้ดูกัน ขึ้นมานั่ง ได้ประมาณสัก 5 นาทีแล้วล่ะ เมื่อสักครู่เห็น มีปลาชะโดไซส์ประมาณสักกิโลหนึ่งเลยครับ โตสุดก็ไม่น่าจะเกินกิโล2 ขีดประมาณนี้ ว่ายขึ้นมาจิบ ตรงช่องที่เป็ดนักล่ากำลังเล็ง กล้องไว้ ที่จุดตรงนี้เลย ระยะห่าง ราวๆสัก 25 เมตร ระดับน้ำ ตอนนี้ หลังจากที่ฝนตกลงมา1 สัปดาห์เต็มๆครับตกชุกแทบจะไม่หยุดเลย ทำให้ระดับน้ำ ในตัวอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรเนี่ยมีระดับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ คร่าวๆสัก50 เซนนะ น้ำขึ้นสูงแล้วประมาณ50 เซน สังเกตว่าวันนี้น้ำขุ่น มองเห็นความชัดเจนของ ความใสของน้ำเนี่ย ให้คะแนนอยู่ที่ 60% มองลึกลงไปได้แค่ ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ย สัก 3-40 เซนประมาณเนี้ย สังเกตดูจากปลายท่อนไม้ที่จุ่มลงไป มองลงไปได้ลึกนิดเดียวก็หายไปเลย มองไม่เห็นอะไรละ น้ำค่อนข้างขุ่น เพราะฉะนั้น จังหวะถ้ามีปลาชะโดขึ้นจิบ โอกาสที่เราจะมองเห็นชะโดตั้งแต่ตอนอยู่ในระดับน้ำลึกๆน่าจะทำได้ยาก สังเกตเห็นก็น่าจะเป็นจังหวะที่ ปลาชะโดใกล้จะพ้นผิวน้ำแล้ว การเล็งไว้รอหรือว่าการวางปืน ในตำแหน่งที่ปลาจะขึ้นจิบเนี่ย น่าจะทำได้ยากตอนนี้เป็ดนักล่า เล็งไว้เกือบจะ5 นาทีละ ปลาชะโดไซส์ กิโลนิดๆนะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ตะกี้เนี่ยเห็นขึ้นจิบอยู่ ลุ้นกันครับว่า คลิปนี้ จะได้ชะโด กี่ตัว เป็นคลิปแรกในช่วงเวลา ร่วมเดือนนะร่วมเดือนเลยไม่ได้ถ่ายคลิปปลาชะโดเลย เดินสายแข่งไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่า เป็ดนักล่าเปลี่ยนระบบ การ ยิงเดินสายล่าถ้วยหรือว่าแข่งปืนลูกกรดใหม่เป็นลักษณะ จัดขึ้น ไม่ใช่ รอฟังข่าวให้มีคนจัดแล้วไปแข่ง จัดขึ้นเองซะเลย แข่งเองซื้อถ้วยมาเองเขียนเอง ขึ้นรับเองเลย เห็นไหม ไม่ต่างอะไรเลยกับทำห้างยิงปลาชะโดนะครับ ไม่ต่างอะไรกันเลย สิ่งที่ ต้องทำ เป็นขั้นตอนหรือว่าเป็นลำดับที่สำคัญที่สุดก็คือ ชักชวนบรรดาสมาชิก ที่มีปืนลูกกรดนะครับ ปืนลูกกรดยาว.22 ติดกล้องหรือว่าเป็นศูนย์เปิดก็แล้วแต่ ให้ได้ทราบข่าวแล้วก็แจ้งความประสงค์เข้ามาเพื่อที่จะร่วมแข่งขันในแมตช์ที่เป็ดนักล่า จัดขึ้น ตอนนี้ กำลังประสาน จัดสร้าง สนามแข่งขันปืนยาวลูกกรด.22เนี่ยให้มี ขนาด ความกว้างของสนามมากถึง60เมตรเพื่อที่จะรองรับ นักกีฬาหรือว่าผู้ที่จะเข้ามายิงแข่งขัน ให้ได้มากถึง50คน เห็นไหม แมตช์ที่ผ่านมา ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแมตช์แรกนะ แมตช์แรกได้นักแข่งอยู่ประมาณ26คน บวกลบนิดหน่อย คือ บางคนที่ไม่ได้คาดว่า จะมาลงแข่งด้วยเขาก็ มาลงแข่งที่ หน้างาน มาลงทะเบียนที่หน้างาน และบางคนที่ เหมือนประสานงานมาเป็นอย่างดี โอ้ โห โอ้ ปืนไม่นิ่งครับพี่น้อง ชะโดไซส์ประมาณ3บวก เพิ่งเข้ามาเลย โอ้ อุ้ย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  <laughs> โอ้โห จิบอย่างสวยแต่ปืนของเป็ดนักล่า โยกมาไม่ทันนะ เห็นไหม ปลาไม่ได้ไอ้นี่เลย อุ้ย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  ปลาไม่ได้ สังเกตเห็นตั้งแต่ อยู่ลึกๆใต้น้ำ อยู่ดีๆปลาขึ้นจิบแล้วค่อยๆมองเห็น โอ้โห มานั่งตรงนี้นานประมาณ10นาที15นาทีเอาประมาณ15นาที ชะโดขึ้นจิบ ดำเมี่ยมเลย ไซส์ประมาณ3บวก เห็นไหม อะไรอะไรก็ คาดเดาได้ยาก บางคนบอกจะมาแข่งก็ไม่มา บางคน ไม่ได้บอกว่าจะมาแต่ก็มา แมตช์แรกได้26คนแมตช์ที่2ได้33คนนะครับ แมตช์ต่อไปที่เป็ดนักล่าจะจัดเป็นแมตช์ที่3ซึ่งจะทิ้งช่วงระยะห่างกันในแต่ละแมตช์ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับให้สมาชิกที่ได้ลงแข่งในแมตช์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสกลับไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ซ้อมฝีมือหากระสุนหากล้องเล็งที่มันมี คุณสมบัติมี สมรรถนะที่สูงขึ้นเพื่อมา ประลองความแม่นยำ ไม่ใช่ว่ายิงแม่นอยู่คนเดียว แล้วสิ่งสำคัญก็คือไม่ใช่ว่า มองเห็นว่าปืนมันยิงไม่ดียิงไม่แม่นแล้วจะเลิกล้มความตั้งใจหรือว่าจะท้อแท้ไม่ใช่ เป็ดนักล่าอยากให้มีกำลังใจ อยากให้ ต่อยอดโดยการที่ปรึกษา หรือว่า ดูแบบอย่างของนักกีฬาที่เขาประสบผลสำเร็จ ในการยิงด้วยความแม่นยำไม่ว่าแมตช์นี้เขาจะได้ที่เท่าไหร่หรือว่าแมตช์ต่อไปเขาจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เรานะครับเราซึ่งเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัล ต้องมีการพัฒนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่าง มันจะไม่มีแรงจูงใจ ถ้าเกิดว่า แมตช์แข่ง มันไม่ได้ถูกกำหนดหรือว่าไม่ได้ถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีภาวะโรคระบาดโควิด -19 เกิดขึ้นใน โลกของ บ้านเรา คนก็ ทิ้งกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าการรวมตัวกันไปแทบทุกด้าน หลักๆก็คือ การแข่งขันยิงปืนลูกกรดเนี่ยแทบจะหายไปจากวงการ นู้นทุกนั้น โอ้โห เห็นไหมตัวเดียวกันเลยนะหันหน้าเข้ามาแล้ว จิบแล้วก็หันหน้าเข้ามา ไม่ถึง10 นาทีอ่ะ เป็ดนักล่าโม้อยู่ตรงนี้5 นาทีกว่าๆขึ้นจิบเป็นรอบที่2ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยปลาหันหน้า เป็ดนักล่ายังไม่ลั่น แต่ถ้าเป็นจังหวะตอนที่จิบครั้งแรกแต่ว่า เหวี่ยงปืนมาไม่ทันนะ ปืนวางไว้อยู่อีกฟากหนึ่งของ ร่องผักตบ ร่องไอ้ผักกระเฉดไม่ใช่ผักตบ ร่องผักกระเฉดเนี่ยกิ๊กจิบอยู่ตรงนี้ แล้วจังหวะที่สองจิบอยู่ข้างนอก เหมือนปลาจะว่ายไปเที่ยวอยู่ข้างนอกแล้วก็หันหน้า เข้ามา จังหวะที่ปลาหันหน้าเข้ามา จะสันนิษฐานว่า พอปลาจะขึ้นจิบในรอบต่อไปเป็นครั้งที่สาม ปลาจะว่ายออกมาจากใต้ กอหญ้าที่เป็ดนักล่าทำขึ้นแล้วก็จะหัน หลัง ให้เป็ดนักล่าเล็งที่ต้นคอ การจิบครั้งที่3เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะ มีโอกาสลั่นไกทำแต้ม ต้นคอเน้นๆ <laughs> ระหว่างที่นั่งดู บรรยากาศเนาะเป็ดนักล่าก็จะเล่าให้ฟังถึงวัตถุประสงค์หรือว่า ความสำเร็จ วางปืนใหม่นิดนึง ความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้น ที่มันจะมาจากความร่วมมือความตั้งใจความมี ความพยายาม ของนักล่าหลายๆคน ที่ลอง เข้ามาทดสอบฝีมือในสนามแข่ง อย่างเป็ดนักล่า เริ่มต้นแข่งขันเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆแมตช์ เพราะว่า มีความพยายาม ที่จะเลียนแบบที่จะปรึกษาที่จะหาข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมใน ความรู้ที่ตัวเองมีเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ปลาชะโด เดาว่าปลาน่าจะเข้ามาจิบ แล้วก็หันหลัง จังหวะนี้เป็ดนักล่าเข้า safe ไว้ปลด safe รอเลยครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ คลิปนี้คุยกันยาวๆนิดนึง ทำคลิปเป็นคลิปยิง ในสนามอ่ะ เป็ดนักล่าก็ลงแข่งด้วย ไม่มีโอกาสที่จะ ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ก็ได้ ใช้การวิธี รวมภาพ นิ่งจากกล้องโทรศัพท์กล้องถ่ายภาพ ตัวที่มีความละเอียดสูงๆของ อาจารย์หลายๆท่านเนาะเอามารวมๆกันแล้วก็ทำเป็นภาพสไลด์ ออกมาประกอบเสียงเพลง เป็นบรรยากาศการแข่งขัน เพิ่งจะจัดได้2แมตช์ ได้รับการตอบรับได้รับความร่วมมือได้ รับ การ เชียร์และก็คอมเมนต์เข้ามาจากหลายๆท่าน ทั้ง ในด้านที่บอกว่า ดีอยู่แล้ว แล้วก็ในด้านที่บอกว่า จุดนั้นจุดนี้ควรที่จะมีการปรับปรุง เป็ดนักล่าก็ขอขอบคุณแล้วก็ จะรับเอาไว้พิจารณานะครับเพื่อที่จะเป็นต้นทุนเป็นข้อมูลเป็นการบ้าน ในการที่จะ ปรับปรุงรูปแบบการจัดการแข่งขัน ที่แมตช์ที่เป็ดนักล่าจัดขึ้นในแมตช์ต่อไปให้ดี ขึ้นไปเรื่อยๆโอเค น่าจะได้เวลาแล้ว ตัดกันอ๋อนี่มาแล้วชะโด บวกนิดๆมาแล้ว เดี๋ยวรอไซส์3บวก โอ้ มีฟองอากาศ จิบไหม เหมือนแกจะไล่กัดกันอยู่ข้างล่าง มีฟองอากาศขึ้นเม็ดเบิ่มเลย โอ้ ยังระทึก แต่ยังไม่จิบนะ เมื่อกี้เห็นเป็นเงาอยู่ เจ้า3 โล 3 โลบวก ไล่เจ้ากิโลนิดๆอยู่ข้างล่าง โอ้โน่น เอาไปเลย อัดเข้าไปเลย โอ้โน่น ทำที มีชั้นเชิงแหมจะไปหลบจิบอยู่ใต้ท่อนไม้ไผ่กอมัดนั้น จบเลย ปล่อยลงไป3 เม็ด ฟองอากาศขึ้นโอ้โห ฟองอากาศขึ้นเต็มเลย <laughs> นั่นเลยปักอยู่ตรงนั้นเลยครับปักอยู่ตรงนั้นเลย เป็นจังหวะปลาหันหน้านะครับแต่ว่าด้วยความที่ แนวยิงเป็ดนักล่าได้วางปืนเอาไว้แล้วรอไว้แล้ว มีความมั่นใจสูงว่า ระยะยิงอ้าวนี่ไอตัวโลอยู่ตรงนี้ ตัวโลนิดๆอยู่ตรงนี้ ท่าทางจะไม่ตกใจหรอกมีโอกาสเดี๋ยวยังไงจะเก็บไซโลไปด้วย แต่เอาที่แน่นอนเลยก็คือ3 บวก จมอยู่ตรงนั้นแล้ว ฟองอากาศยังขึ้นที่เดิมนั่น ฟองอากาศขึ้นที่เดิม จบอยู่ตรงนั้นเลย วันนี้แสงแดดก็น้อยเนาะแสงแดดน้อยครับวันนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่ว่า เดาว่าฟองอากาศขึ้น เดาว่า ภาพในกล้องเล็งน่าจะพอมีคุณภาพที่ใช้ได้อยู่ น่าจะมองเห็นกันอยู่ เม็ดที่2เม็ดที่3โดนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เป็ดนักล่าก็ ใช้ ความนิ่งและก็การเดาสุ่มในการที่จะปล่อยกระสุนเม็ดต่อไปซ้อนลงไปเพื่อที่จะให้เกิดเปอร์เซ็นต์ในการหยุดการเคลื่อนไหวของร่างกายของตัวปลาชะโด ให้นิ่งที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้ปลา ว่ายขยับ หรือว่า บาดเจ็บหนัก แล้วยังไม่ตายในทันที เคลื่อนไปจุดอื่นๆมันจะเป็นปัญหาทำให้ ไม่ได้ปลาเลยเอางั้น พอไม่ได้อยู่จุดเดิมเคลื่อนไปแค่ เมตร2 เมตรหรือว่าไกลมากกว่านั้นนะก็คือหาไม่เจอเลยเหมือนในคลิปบางคลิปนะครับที่ เป็ดนักล่า ต้องเอาปลา ไปฝากพี่ชายไปทำปลา โอเค เป็ดนักล่าก็จะรออยู่ตรงนี้อีกประมาณสัก15 นาที ครับ รอว่าให้มั่นใจไม่มี ปลาชะโดตัวอื่น รอให้มั่นใจว่าไม่มีปลาชะโดตัวอื่นอ๋อนี่ไอโลนิดๆอยู่ตรงนี้ <laughs> อยากให้มั่นใจว่าไม่มีปลาชะโดตัวอื่นอยู่ตรงนั้น แล้วก็ให้มั่นใจด้วยว่าปลาชะโดที่เป็ดนักล่ายิงแล้ว ตายสนิท ไม่ขึ้นมาสะบัดหรือว่าไม่ดิ้นพล่านไป อยู่ตำแหน่งอื่นเนาะ โอเค เนี่ย โลบวก จมลงไปอย่างสวยงามไม่ขยับเลย ปลาหันหน้านะครับ แต่ด้วยระยะยิงแค่25หรือว่า30เมตรที่เป็ดนักล่า ทดสอบ ความ แม่นยำของวิถีกระสุน ลูเกอร์ 10/22 ที่เป็ดนักล่าใช้ยิงปลาชะโดเป็นประจำเนี่ย ระยะนี้นะครับ เล็งจุดไหนก็ได้จุดนั้นเลย โอเค ขออนุญาตเคลียร์ปืน มาดู ความสวยงามของสภาพแวดล้อมนะครับที่ เป็ดนักล่า พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศยิงปลาชะโด ในคลิปนี้ มัดไม้ไผ่นะครับที่เป็ดนักล่า ไปรวบรวมเก็บมาแล้วก็ผูกให้เข้ากันเป็นมัด ถูกวางไว้เพื่อเป็นแนวกันลม ปลาชะโดไซส์3โลบวก จิบครั้งสุดท้ายเป็นการหันหน้า ใต้ มัดไม้ไผ่ จัดลงไป3เม็ด จมลงไป สวยๆนะครับ หงายลงไป ไม่สะบัดไม่ดิ้นอะไรมากมายแล้วก็มีฟองอากาศ ผุดขึ้นมาใต้กอไม้ไผ่ เป็นข้อบ่งชี้ให้เข้าใจว่าปลาชะโด จมอยู่ตรงนั้นจริงนะครับ แล้วก็ ชะโดบวกนิดๆนะครับโลบวกนิดๆซึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงจิบอยู่ แบบค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ตัวออกเป็น ขาวๆลายๆนะครับ มองยาก มองไม่ค่อยชัดตัวเล็กด้วยลายอ๋อ เฮ้อ ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง อ๋อ มิน่า ปลาทำไมขึ้นจิบอ๋อฟองอากาศขึ้น นั่นเลย ไอตัวไซส์บวก ที่จมลงไปอยู่ตรงนั้นแต่ก็ยังมีปลาชะโดอีกตัวหนึ่ง ขึ้นจิบจังหวะที่เป็ดนักล่ากำลังอธิบายถึง สภาพแวดล้อมที่เป็ดนักล่ามานั่งยิงวันนี้ ยังมีปลาชะโดขนาดเล็กขึ้นอีกตัวหนึ่ง โอ้มี2ตัว ตัวเมื่อกี้ก็มองไม่ชัดนะ ก็สังเกตอยู่เอ๊ะทำไม มันน่าจะเป็นปกติของชะโดหรือเปล่าที่5นาที6นาทีขึ้นจิบตัวไม่ใหญ่เนาะ เป็นปลาชะโดตัวเล็กเนี่ยขึ้นจิบบ่อยหรือเปล่าก็ตั้งข้อสงสัยอยู่แต่ไม่เห็นปลาขึ้นจิบพร้อมกันสองตัวก็เลย มีความเข้าใจว่าเป็นปลาตัวเดียวขึ้นจิบบ่อย โอเค แต่ก็ จมลงไปสวยๆแล้วล่ะแล้วก็มีฟองอากาศผุดขึ้นด้วยไม่น่าจะมีปัญหาในการที่จะลงไปงม ระดับน้ำก็ลึกอยู่ประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับช่วงที่น้ำลดลงเต็มที่เป็ดนักล่าประเมินว่าระดับน้ำลึกอยู่แค่3เมตรตอนนี้น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นมาราวๆสักแค่50เซนก็ถือว่ายังเป็นระดับน้ำที่ลงไปงมได้ แบบ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีความเสี่ยง ที่จะไม่เจอตัวปลานะครับ น้ำอาจจะไม่ใสมากแต่ว่า ด้วยหน้ากาก แล้วก็อุปกรณ์ ช่วยหายใจ ถังดำน้ำที่เป็ดนักล่าได้เตรียมมา เป็นตัวช่วยที่ดีมาก บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เป็นปากอ่าว เห็นไหม ปากอ่าวมีความกว้างอยู่ประมาณสัก150 เมตร ปลาชะโดส่วนใหญ่ที่ว่ายเข้ามาในอ่าว ที่หน้าบ้านของเป็ดนักล่า นี่ หลังคายาวๆนะครับ ตรงกลาง ภาพเป็นบ้านของเป็ดนักล่า ห่างจาก อ่างเก็บน้ำขึ้นไปแค่ประมาณ150 เมตร มองลงมาก็เห็นห้าง อยู่ในอ่างเก็บน้ำ จริงๆก็คือ ถ้ามีเวลาว่างเนาะ ก็มานั่งเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าในช่วง เดือนกว่าๆที่ผ่านมา นักล่าหลายๆคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเดียวกับเป็ดนักล่าที่ ขึ้นห้างหรือว่ายิงปลาชะโดแทบจะไม่มีแต้มกันเลยนะครับแทบจะไม่ได้ยิงปลาชะโดกันเลยเพราะว่าฝนทิ้งช่วงแล้วก็ทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำนั้นลดระดับต่ำลงปลาชะโดก็อยู่ตามบริเวณน้ำลึกไม่เข้าฝั่ง ตอนนี้พอมีฝนตกลงมาชุกๆแบบนี้ โดยธรรมชาติของ สัญชาตญาณของปลาชะโดก็จะเริ่ม เข้าฝั่งมีปลาเล็ก ปลาชะโดหลักๆก็คือเขาจะเข้ามาจับคู่แล้วก็ทำรังวางไข่ แต่สิ่งที่ตามมาหรือว่า มีมาพร้อมๆกันก็คือ ฝูงปลาขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นอาหารของปลาชะโด มีทั้งแหล่งอาหารและก็มีทั้ง สภาพแวดล้อมที่เหมาะที่จะทำการสร้างรัง ก็เลยทำให้มีปลาชะโดให้เป็ดนักล่าได้ยิงให้เพื่อนๆได้ชมกัน บ่อยๆไป คลิปนี้ยาวเพราะว่าเป็ดนักล่าพูดเยอะนะครับไม่เจอกันนานเนาะ เดี๋ยวลงไปงมปลากันครับโอเคครับ เป็ดนักล่าตัดภาพ ของ ขั้นตอนการงมปลาชะโดออกไปทั้งหมดนะครับเพราะว่า มันงมหาไม่เจอ รอยกระสุนขาเข้า รอยกระสุนขาออกเป็นปลาชะโดไซส์ประมาณสัก กิโลหนึ่งหรือว่ากิโล2 ขีด ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกว่านั้นนะครับ กิโลนิดๆแต่ว่า ชะโดไซส์3บวกที่เป็ดนักล่า จัดไปตั้ง3 เม็ด โดนมั่งไม่โดนมั่ง มีฟองอากาศขึ้นเยอะ แต่หาไม่เจอครับ อีกครั้งที่ทำให้ เศษหญ้าใต้น้ำผักอีรวยฟุ้งกระจายขึ้นมาอีกเพราะว่าเป็ดนักล่าใช้วิธี งม โดยใช้ถังสำรองอากาศ ตอนนี้ลมจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 20% เป็ดนักล่าจะเหลือลมติดถังไว้ ถ้าดูดจนหมดอันตรายตอนขาขึ้นนะครับอาจจะกลั้นหายใจหรือว่าอาจจะไปติดเศษไม้กิ่งไม้เป็ดนักล่าก็จะเหลืออากาศไว้ในถัง จะไม่งมต่อแล้วนะครับ ฟองอากาศ ขึ้นอยู่แนวนี้แต่หลักๆก็คือขึ้นอยู่ใต้มัดไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีกระป๋องน้ำ3 ใบ เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ตรงจุดนี้แหละ แต่เป็ดนักล่าควานหาแล้วงมแล้ว ไม่เจอปลานะครับ ไม่รู้กระเสือกกระสนหรือว่า แบบดิ้นไปตายตรงไหนต่อ อาจจะเคลื่อนไปไม่ไกลมากหรอกครับ แต่หาไม่เจอ พลาดเยอะ แต่ก็นานๆเจอกันเนาะ ได้ <coughs> ไซส์บวกขึ้นไปต้มแล้วล่ะ จะไม่หมานแต่ก็ยังพอได้ติดมือ ยังไม่กลับเข้าบ้าน เดี๋ยวเป็ดนักล่าจะ ไปนั่งที่ห้างลูกผสมฝั่งโน้นต่อ ห่างกันไปประมาณสัก 400 เมตร 300 เมตรประมาณนั้น โอเค ไป น่าจะอยู่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ยาวแล้วครับ ไม่ประสบผลสำเร็จในส่วนของปลาชะโดตัว3บวกคลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อนคลิปยาวแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่านะครับ อยากจะให้เพื่อนดูคลิปนี้ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เป็น FC ของเป็ดนักล่านะครับได้ชมกัน ห้าง สูง14เมตรครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะโชว์ห้างใหม่สูง11เมตร ในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ จบที่ ชะโด3บวก หาไม่เจอ ชะโด3บวก สวัสดีครับ